หากคุณกำลังมองหา eKYC Solution เพื่อทำการยืนยันตัวตน หรือ Onboard ลูกค้าของคุณ เราพร้อมเป็น partner ให้กับคุณได้ ลูกค้าสามารถ implement eKYC ได้ด้วยตัวเอง แต่อาจจะประสบปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ ระยะเวลาในการ implement รวมทั้งอาจจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเทคโนโลยีที่นำมาใช้ด้วย ทางเรานะครับก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็น Spoof Detection Technology รวมทั้ง AI เข้ามาช่วยในการตรวจจับการปลอมแปลงของข้อมูล SCB TechX ก็มีแพ็กเกจที่พร้อมใช้งาน ซึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่าการ implement เองทั้งหมด เราได้รางวัล Global Retail Banking Innovation Award นะครับจาก Digital Banker นะครับในสาขา Best eKYC นะครับและเรายังได้รับ iBeta Level 1 แล้วก็ Level 2 ครับซึ่งเป็นมาตรฐาน ISO เกี่ยวกับความปลอดภัยในการยืนยันตัวตนนะครับจากองค์กรชั้นนำของโลก เรามีลูกค้าที่ใช้ของเราทั้งในเครือ SCBX แล้วก็ลูกค้าภายนอกกว่า 10 รายนะครับรวมรายการต่อเดือนกว่า 7 ล้านรายการ
หากยังไม่มั่นใจว่าจะใช้บริการแบบใด เราพร้อมให้คำปรึกษาค่ะ